เพิ่มให้แม่ไปเอาเงินน้ำลูกฮักแพงจักบาทกัน
โอ้
จ้า
ครับ
ลูกฮักแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ลูกลูกโก้
โอ้ย
มาให้กำลังใจแม่มาส่งทางแม่
น้องฮักแพงตัวเนี่ยจ้า
แม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณยีหลาหลายๆเด้อลูก
ขอบคุณความมาความแพงพี่น้องเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
จ้า ในฤดูกาลปีที่4สิมานี่พบพ่อกันแน่นอน
แม่นแล้ว
จ้า
ติ๋มกุสุมาตานเราบันเทิงศิลป์
เออจ้า
เลขมันออกสั้นเล่าบัดเนี่ย
เลขออกซ้ำเล่า แต่ยินแต่ว่าคนใดนั่งเอกไม่ได้นั่งเอกไม่
เมื่อมาแล้ว
เพราะว่ามันไปหามาแต่ใส ได้มาใกล้ๆตรงนี้ป้า
แซมเปิลพี่น้องสกอน
จ้า
อันนี้แค่เปิดตัวไป2ศิลปิน
เอางั้นสิมีอยู่ติวหนา
อีก4ศิลปินที่จะมาสังกัดซานเล้าบันเทิงศิลป์ฤดูกาลปีที่4
มีแต่เบอร์ต้นๆบ่
ไม่อยากเบ้าดอกหลาเลย ล่อรุ่นเอา
จ้ารุ่นเอา
เห็นบ่มามือแรกเพิ่นก็รวยเลยนี่ล่ะ บัดกูรับอยู่นี่กูก็ทุกข์ไปนานเลย
มันรวยมาแต่ไหนเร็ว คนมารับแก่เรา
เอาเปล่าเอาเปล่าได้มือเดียวนี่ละ
โอ้ยนี่แหละความมาความแพงพี่น้องครับ
จ้า
มาตัดนมแม่ได้หละ
ขออนุญาตพี่น้องจับข้าวเด้อมือนี้จะเฝ้าเกี่ยวเฝ้าขอดหมอลำมือปิดวงพร้อมด้วยซ้ำมือนี้ล่ำเดืองตอกขอนพระน้องขอนแก่น
เอามือนี่สิล่ำเลียงไหนหัวหน้า
มือนี้ก็ต้องมีโศกมีเสาเตอร์อย่างเดียว
จวดอย่างเดียว
พระเวสสันดรชาดก
เอาเบาอยู่นี่เจ้าสิบอล่ำมันบ่สิเตอร์อย่างเดียว
เบ้าเรื่องต่อก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาภาคุณโกสุริโยบานทามิตะโกไปหนาโกไปหนาคือเก่าพี่น้อง
เป็นจังใดหลังจากที่เปิดตัวบนซานเล้าบันเทิงศิลป์เพลงคำผานเรียกว่าปังตั้งแต่วันแรกเลยสำหรับแม่ติ๋มกุสุมาเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ล่าสุดพี่น้องสำหรับแม่ติ๋มกุสุมาออกมาเคลื่อนไหวเปิดตัวอย่างเป็นทางการติ๋มกุสุมาซานเล้าบันเทิงศิลป์เต็มโตเพิ่นว่าขอบคุณหัวหน้าบูจักรพันธ์ผู้จัดการนิกและลูกเอ็มออนพรกสินและเพื่อนรักน้อยเพิ่นว่าที่ให้เกียรติแม่ติ๋มได้มายืนบนเวทีอันทรงเกียรติหมอลำทำนองขอนแก่นอีกครั้งเพิ่นว่า
ครับ
ขอบคุณนะคะแล้วก็มีการแชร์นี่แหละเป็นซานเล้าบันเทิงศิลป์แฟนเพจเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ได้มีการออกมาโพสต์นี่แหละต้อนรับเปิดตัวอย่างเป็นทางการบนเวทีครั้งแรกแม่พญาติ๋มกุสุมาซานเล้าบันเทิงศิลป์ปิดฤดูกาลปีที่3เมื่อคืนพี่น้องสำหรับซานเล้าบันเทิงศิลป์เป็นงานปิดฤดูกาลที่บ้านเกิ้งอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น FC แฟนคลับอุ่นหนาฟ้าข้างเพลงคำผานไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามตั้งแต่เช้าๆนี่บ้านหักบางหลังแม่นบ่เห็นเพื่อนใส่เสือไปปูสาดถาตั้งแต่เช้าๆพี่น้องเป็นจังใดเมื่อคืนนี่เรียกว่าภาพบรรยากาศตอนที่เปิดโตแม่ติ๋มกุสุมาบาทที่นี่ไปเป็นแม่พญาทางหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์เพียผานของหัวหน้าบูจักรพันธ์ไปอยู่กับโมเพิ่นระน้อยว่าซั่น
ครับ
นาทีที่เปิดตัวแม่ติ๋มกุสุมาโอ้โห FC แฟนคลับด้านหน้าเวทีส่งเสียงกรี๊ดตึมพยผาน
ครับ
หนึ่งในนั้นมี ศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ไปให้กำลังใจแม่เพิ่นคือกัน พร้อมกับน้องๆแดนเซอร์สาวน้อยลำเพลินโชว์อบอุ่นใจแม่นบ่
ครับ อ่ะ หลายๆ คนก็เดินทางไปส่งแม่ติ๋มเนาะพี่น้องเนาะ ถึงหม่องถึงบ่อน แล้วก็การเปิดตัวเมื่อคืนนี้ก็ถือว่าสมกับแม่พญา
ค่ะ
เบอร์ต้นๆ ของวงการหมอลำอีหลีพี่น้อง สร้างความฮือฮาให้กับเอฟซีแฟนคลับของซานเล้าบันเทิงศิลป์เป็นอย่างมาก แล้วก็มาลัยล้นคอ ช่วงนี้พี่น้องก็คือเป็นที่ทราบกันสำหรับแม่ติ๋ม เพิ่นก็ได้ลาจากสาวน้อยลำเพลินโชว์อย่างสวยงามว่าซั่นว่า
ค่ะ ปิดฤดูกาล หลังจากปิดฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่มีสัญญาอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ การขึ้นการลงก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ยิ่งช่วงนี้ปิดฤดูกาล หลายๆ วงปิดฤดูกาลแล้ว เฮาสิเห็นการเคลื่อนไหวของศิลปินผู้นั้นโยกไปหม่องหั้น ผู้นี้ย้ายมาหม่องนี้ ซึ่งทางด้านของแม่ติ๋มกุสุมาเพิ่นก็ออกมาโพสต์รัวๆ เลย เพิ่นคำผาน
ครับ
หลังจากที่ลงจากเวทีนี่แหละ เห็นบ่ มาลัย โอ้โห เรียกว่าปังตั้งแต่วันแรกเลย ปังตั้งแต่มื้อที่เปิดตัวเลยว่าซั่นเถาะ
ครับ
ล่าสุดพี่น้อง สำหรับแม่ติ๋มกุสุมาออกมาโพสต์ขอบคุณ ขอบคุณมาลัยจากเอฟซีแฟนคลับ จากลูกๆ สาวน้อยลำเพลินโชว์แดนเซอร์ไปให้กำลังใจเพิ่นหลาย แล้วก็น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ มาลัยเต็มเลยพยาผาน
ครับ
มาในชุดเขียวเหนียวซับเมื่อคืน แม่ติ๋ม ออร่าบนเวทีของซานเล้าบันเทิงศิลป์ จะเห็นอีกหนึ่งลุคของแม่ติ๋มกุสุมาเนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อ 2 ชั่วโมงที่ผ่านมา ติ๋มกุสุมาเพิ่นว่า
ค่ะ
ซานเล้าบันเทิงศิลป์ก็มีการใส่นามสกุลใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอกลับมายืนบนเวทีอันทรงเกียรติในหมอลำทำนองขอนแก่น ฝากพี่น้องเอฟซีติดตามแล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้แม่ติ๋มแน่เด้อจ้า เพิ่นว่าขอบคุณหัวหน้าบูธ แล้วก็ผู้จัดการนิก แล้วก็ลูกเอมออน แล้วก็เพื่อนละน้อย ติดแฮชแท็กซานเล้าบันเทิงศิลป์ แล้วก็ติ๋มกุสุมา แฮชแท็กแม่พญาตลอดกาลเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับซานเล้าบันเทิงศิลป์
ค่ะ
ทางด้านผู้นำทีมงานพระเอกบูธเพิ่นได้เว้าเมื่อคืนบนเวทีพี่น้อง อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง แล้วก็เปิดโตศิลปินอีกสี่คนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ นี่ล่ะ ช่วงนี้หมอร้องหมอลำก็มีข่าวย้ายวงไปขึ้นวงนั่นไปขึ้นวงนี่หลายคนต่อหลายคน บางคนกะยังบ่ทันได้ย้าย บ่ทันได้ลง บ่ทันได้เปิดโตอย่างเป็นทางการ บางคนกะ
ค่ะ
เปิดโตไปแล้ว ซึ่งมื้อนี้พี่น้องมีการลงไปหลายคน แล้วก็ไปขึ้นใหม่หลายคนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตาม เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเว้ามาจาสู่พี่น้องฟัง
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับแม่ติ๋มนี่ล่ะพี่น้อง ก็ถือว่าบ่พลิกโผปานใด เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าสิย้ายไปขึ้นกับ วงหมอลำท่วงทำนองขอนแก่นบอกเพิ่นว่าเนาะ
เห็นเพิ่นมีการฝึกการซ้อมกลอนลำทำนองขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวเป็นจังไดพญาผาน
แล้วก็ซานเล้าก็ถือว่าเป็นอีกวงหนึ่งที่หลายๆคนจับตาแล้วก็เป็นไปตามคาดพี่น้องก็ไปขึ้นกับ ซานเล้าบันเทิงศิลป์อีหลี
เมื่อคืนนี้ทางระน้อยกาฬสินธุ์ลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวถึงแม่ติ๋มกุสุมาคือกันพญาผานอันนี้ล่ะเพิ่นก็สิดีใจจังซี่แหมเคยทำงานด้วยกันเคยร่วมงานกันจังซี่เนาะออกมาโพสต์นี่ล่ะเป็นรูปภาพของหัวหน้าบูธจักรพันธ์กับแม่ติ๋มกุสุมาด้านหลังเวทียืนอยู่นำกันแล้วก็ระน้อยกาฬสินธุ์ก็ออกมา
ครับ
โพสต์เพื่อนว่าซั่นง่ายๆเข้าใจกันว่าซั่นเถาะเอาหลังจากที่ FC แฟนคลับเห็นโพสต์ของพระเอกระน้อยกาฬสินธุ์กะเขามาส่งกำลังใจหลายพยาผานคือจังน้องมานะเพชรบ้านแพงนี่กะเขามาส่งหัวใจรัวๆว่าสั่นเถาะกะดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับแม่ติ๋มกุสุมา บนเวทีของซานเล้าบันเทิงศิลป์จับตาฤดูกาลหน้า รับบทบาทแม่พญาอย่างแน่นอนแม่พญาตลอดกาลเพิ่นว่า
แม่นอ่ะเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งภาพบรรยากาศ
แม่นบ่
บนเวทีของซานเล้าบันเทิงศิลป์และก็ลาพี่น้องไปด้วย วิดีโอนี้พี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนจากลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
บัดนี้ได้ผัวกระเทย
ทำเอิ้นแม่ล่ะลืมข้าว
ให้เอิ้นหยัง
ให้เอิ้นเอื้อย
โอ้ เอิ้นน้องเอิ้นเปียง
แล้ว เออ เจ้าบ่าวเวลาแม่เอาเงินจักบาทก่อน
เอาแล้วแต่
ไม่ได้โดนแล้ว
แล้วแต่ไผสิไปนำแม่เด้อค่ะ หนูจะไปนำผัวค่ะ เอา
โอ้ย
โอ้
ขอบคุณผู้เอื้อยข่อยมีแต่ผู้งามๆ ผูกแขนเอาข่อย ห้ามเอิ้นแม่เด้อ เอิ้นแล้วเอื้อยเด้อ
จ้า โอ้ หัวหน้า หัวหน้า
บางได้ล่ะ
อันจับลำใส่กันได้บ่ปีหน้าพระเอกนางเอก โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อค่ะ พระเอกรุ่นนี้นางเอกคือเปียแท้ค่ะ
โอ๊ย